สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสุ หวยฮานอยสูตรแยกหน่อยครับผม วันที่ สิบห้า เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไม่มา ไม่มานะครับผม เมื่อวานนี้หลุดนะ หลุดมาสองงวดแล้ว วันนี้ครับผม วันนี้เปลี่ยนสูตรนะ วันนี้เปลี่ยนสูตรนะครับผมใช้สูตรใหม่เลย มาเริ่มจาก ฮานอย เฉพาะกิจนะครับผม เฉพาะกิจวันนี้ให้แปดกับเก้า แปดกับเก้านะครับ ก็จะมีแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหก อ่ะ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหก ตัวกันแปดสอง เก้าสอง แปดห้าครับผม แปดสี่ อันเน้นเน้นเน้นที่แปดนะ เน้นที่แปดนะครับผม ฮานอยนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจจบไปแล้ว <coughs> ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้หนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้านะครับ มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ตัวกันนะครับผม หนึ่งห้า เก้าห้า หนึ่งสี่ เก้าสี่ ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง ฟันหนึ่งนะครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหกเก้าเจ็ดครับผม ฮานอยพิเศษจบไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นฮานอยปกติ ปกติหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งห้าครับผม หนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งแปด สองห้า สองสี่สองแปด ตัวกันนะครับผมหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ด ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง ฟันหนึ่ง ก็จะมีหนึ่งห้าครับผม หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งสี่สองแปด พี่ๆท่านใดทุนเยอะนะจับอีกนิดนึงนะนะครับผมนะ จับอีกนิดนึงนะหนึ่งเก้านะ แล้วก็สองเก้านะถ้าถ้าเยอะนะถ้าถ้าไม่เยอะก็ถ้าคิดว่าตัวเลขไม่เยอะก็ ถ้าคิดว่าตัวเลขมันเยอะนะครับผมก็ไม่ต้องจับนะ ถ้าถ้าไม่เยอะก็จับได้ครับผมนะหนึ่งเก้าสองเก้า ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยปกติ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่นนะครับผมหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้านะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งสอง เก้าหกเก้าแปดเก้าสองตัวกันนะครับผมหนึ่งสี่ เก้าสี่ หนึ่งห้าครับผมแล้วก็เก้าห้า ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง ตัวเน้นก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสอง แล้วก็เก้าหกนะครับผม เก้าหกเก้าแปดนะ เก้าหกเก้าแปดเนาะ ก็ จบไปแล้วครับผมฮานอยสูตรแยกนอยขอให้มีขอให้มา ขอให้มีขอให้มาครับผมเมื่อวานนี้หลุดเมื่อก่อนนี้ก็หลุด วันนี้ขอให้มา ขอให้เข้าเป็นตัวเน้นตัวฟัน สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผม สำหรับหวยรัฐบาลนะครับผม หวยรัฐบาลนะ ผมผมผมขอลงอยู่ที่ช่องสำรองนะครับนะ ช่องสำรองวิเคราะห์ตัวเลขครับผมค้นหาใน YouTube ได้เลยนะ ชื่อช่องว่าวิเคราะห์ตัวเลขครับผมนะ ก็จะไปลงอยู่ที่ช่องนั้น สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ